ครับคลิปนี้ก็สวัสดี กันที่สวนของ ป่ามันนะครับสวนป่ามันนะครับมาดูการแทกรุ่นมันนะครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาดูแทกรุ่นมัน นะครับการแทกรุ่นมันใส่ล้อโยงรถไถสี่สิบแรงแทกล้อโยงนะครับ แทกได้ดีไหมสวยไหมนะครับพี่น้องดูเอาเลยนะครับ ผม ครับเนี่ย หมูที่แทกแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อกี้เดินตามมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว จะพาไปดูไปชม การ แทกนะครับผม อืมครับรถอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับสวนมันอวยมันเหลือไม่หลายร่องครับพี่น้องก็เลย ถอยหลังแทกเอา เหลือแค่ สองสามรอบนะครับ เลยไม่ต้อง วิ่งกลับไปกลับมาถ้าวิ่งกลับไปกลับมาก็โอ้ อวยตรงหัวร่อง นะครับที่มันไม่ยาวครับก็เลยถอย หลังเอาเดี๋ยวเดินตามไปดู นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวไปดู การแทก ครับผม อืมครับดูผลงานการแทกครับนี่ แทกได้สวยอยู่ครับเนี่ย ครับ โอ้พี่น้องไม่เหนื่อยเท่ารถไถเดินตามเมื่อกี้นี่ ครับดูเลยครับเนี่ย แทกได้สวยเบิกฟุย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 ไป นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะครับคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่ ลุงตี๋วิถีชาวไร่ด้วยนะครับเด้อศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เก้านะครับ ครับ ครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับลุงตี๋วิถีชาวไร่ได้ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม